อ๋อ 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 นี่ ลืมไปเพื่อมันนัด มันจะนัดอะไรหลายรอบจังเลย วันนี้วันอะไรวะ คิดก่อน เออใช่ฉันคิดผิดมันไม่ได้นัดดีหว่า มันไปทำสงครามกับไอ้พวกซอมบี้สงสัยฉันต้อง แบบนี้ได้ไหมวะเออช่างมันเถอะไปแล้ว มันมากันเยอะมากเลยโหใช่คนเราต้องโจมตีมันนานมากกว่ามันจะตายอ่ะ ยิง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  นายคิดว่ามันจะทำได้เหรอทำได้อยู่แล้วสิไม่ได้คุยกับคุณคุยกับคนข้างหลัง อีมันทำได้อยู่แล้ว รถฉันมันเก่ง ฮะรถเบอร์อะไรมันจะเก่งได้วะ ไม่เป็นไรฉันกำลังยิง ฉันกำลังป้องกันอยู่ เฮ้ยพวกอะไรวะมันท้าทายแล้วเราวะ ทำไมอ่ะเอาก็มันกลางโลกไง โอ้โหดู อ้าวดูอะไรมันจะกลางโลกอะไรของคุณเนี่ย เออ มันยิงพวกฉันเลยเนี่ยโอ้นายกลางโลกอะไรของนายเนี่ย สมปอง ยิงตอนนี้ฉันกำลังยิงช่วยอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เออมันยิงมาเยอะมาก มันยิงมาเยอะมากโอ้โห ตัวละกันไม่ไหวหรอกเออยิง ยิงเฮ้ยฉันกำลังกันเอาไว้อยู่ เฮ้ยเยอะ เฮ้ย ยิงก็ทำอะไรเอ้าไอ้พวกมันอะไรล่ะอ่ะ <laughs> เจ๋งก็ตายไปซะ อ้าวแกนี่มันขี้โกง เฮ้ยป้องกันป้องกันเฮ้ยป้องกันไม่ทันแล้วโหเพื่อนตายเลยมันจะป้องกันอีกเฮ้ย ฉันต้องไปให้ได้ฉันต้องไปให้ได้ เออ แกต้องตาย แกตาย แกต้องตายแกต้องตายแกต้องตายแกนั่นแหละต้องตายสม อะไรนะเอาเรื่องก่อนก่อนอะไรวะน่ะ ไม่รู้ดิอะไรวะน่ะมาสั่งโลอะไรวะน่ะ จะโลอะไร ก็ช่างมันเถอะ ยิงไม่โดนอีก เฮ้ยยิงไม่โดนพวกเรายิงพร้อมกัน โอ้อะไรวะน่ะอ้อ มันยิงโดนพวกฉันได้ไง นี่เนี่ยโอ้อะไรวะนี่ <laughs> เวลาอยู่ชิวอ้าอยู่ไม่ชิวแล้วอีก นี่โอ้โห เก่งมากเลยแดงอะไรวะเนี่ย What the เฮ้ย อันสุดท้าย ยิงอะไรเนี่ย จู่ๆปืนฉันก็หลุด ดูฉันก่อนดิ อะไรวะนี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะ จู่ๆปืนกูเป็นเบอร์เฉยเลย
เช้าจรดเย็นไข่ต้มคือสิ่งที่ช่วย
ข้างหลัง
ใช่เลยค่ะทุกคนสิ่งที่หมวย
ยิง
เดินไปเอาข้าวกล่องมาให้หมวยอีกหนึ่งกล่องแล้วก็เราบ้าน
นี่เนี่ยเฮ้ย แกฆ่าเพื่อนฉันแกต้องชดใช้ทั้งหมดที่แกทำมาอ่ะ นี่แน่ คือยิงไม่โดนอีก แกต้องชดใช้ทั้งหมดที่แกทำมา แกทำมาทั้งหมดแกต้องชดใช้แกต้องชดใช้ แกตายแกตาย ฉันจะตาย อ๋อ ยิงได้อยู่ไหมเนี่ย เฮีย พาผมไปรักษาก่อนเถอะ รักษาก่อนนะพวกทำตัวไปรักษาด้วย พวกเราไปกันต่อเลย เจอกันตอนต่อไป